สนับสนุนโดย ไฮลักซ์รีโว เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ปลากระป๋องโรซ่า
และช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นช่วงของทีมพี่เป๊กกี้และน้องกันนะครับจะสนุกสนานขนาดไหนจะแซ่บเพียงใดไปชมภาพ วี ที อาร์ กันครับ
คุณอยากจะร้องเพลงของใครคุณเตรียมอะไรมา
จะร้องเพลงของพี่ก๊อตก๊อตจักรพันธ์
แหมเรื่องของแพง
คนโคราชบ้านเดียวกัน
คนโคราชบ้านเดียวกัน
พูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เล่ใครเขาก็เซโน
ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องร้องทีนี้จะร้องยังไงไม่ให้แบบไม่ให้มันมันแกว่งจะเต้นยังไงไม่ให้มีผลกระทบกับเพลงตรงนี้สำคัญนะ
ต้องบริหารดีๆต้องดูดีๆอืมอันไหนที่ร้องมันจะต้องแบบว่าลดท่าลงหน่อยหนึ่ง
บริหารดีๆ ช่วงที่ ช่วงที่หวาดเสียวคือช่วงที่เราไม่มั่นใจว่าตรงเนี้ยเราจะหลงคีย์หรือเปล่าพยายามแบบว่าเล่นหน้าเล่นตาแทนก็ได้แล้วช่วงที่เรามั่นใจก็ให้เน้นไปเต้นตรงนั้นแทนก็ได้
ก็อย่าลืมเชียร์ลูกหลานคนโคราชคนนี้เด้อให้ได้เงินสองหมื่นไปบวชในครั้งนี้เด้ออย่าโมช่วยลูกได้เด้อสาธุ
สำหรับโชว์แรกในค่ำคืนนี้นั่นคือทีมของพี่เบกกี้และน้องกันนะครับวันนี้เขามากับความฝันที่ว่าต้องการจะนำเงินรางวัลนะครับไปส่งน้องเรียนแล้วก็ไปบวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับกับบทเพลงนี้ครับเอิงเอ่ยครับเชิญครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋า กันจันพันดาวหิวน้ำดื่มตาสิงจังเลยจ้า เอิงอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก เล่ใครเขาก็เซโน พอน้องนางเห็นแต่พี่ไม่โก้อภิทังอภิโทมันน่าน้อย ใจ แต่งตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเฮ้ยจนแล้วก็ทนไม่ไหวรสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊งเราเอิงอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยอ่ะเอิงเอิงเอยมัวแต่เอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีที่แล้วความเร็วพอๆกับเต่ากินแห้วประจำได้เรา ไข่แดงไข่ดาวเราไม่เคยลิ้มเลย จะมีบ้างไหมสักคนมาสนใจคนเฉยๆเห็นใจก็ให้รีบมาเลยเอิงเอิงเอิงเอยอยากลงเอยสักที ชะ เอิงอาเอิงเอิงเอยาเอิงเอิงเอยาเอิงเอิงเอยแต่อาเอิงเอิงเอยเรื่องรักก็เลยเสร็จเขาถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกับเต่ากินแห้วประจำเลยเรา ไข่แดงไข่ดาวเราไม่เคยลิ้มเลยเอิงอาเอิงเอิงเอยาเอิงเอิงเอยาเอิงเอิงเอยา เอิงอาเอิงเอิงเอยาเอิงเอิงเอยาเอิงเอิงเอย
เต้นดีมาก มันดูออฟปองศักดิ์อยู่เลยไงเอาจริงๆอ่ะพี่บอลก่อนเลยครับเป็นยังไงบ้าง
เออ
ถ้าเต้นความสนุกพี่ให้กันเต็มเลย ดูแล้วบันเทิงมาก แต่ว่าพอร้องออกมาแรกๆ มีแปรดหน่อยหนึ่งนะ รู้ตัวไหม คืออะไรรู้ไหม
เพี้ยนหรือเปล่า
อ่า แต่ไม่เป็นไร ความสนุกอ่ะมันกลบหมดเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะที่ทำความสนุกให้กับเราได้ยิ้มให้คุณผู้ชมได้ยิ้มก่อนนอนในค่ำคืนนี้นะครับ รวมๆแล้วบอกได้เลยว่ากันเฉียบครับ
ขอบคุณครับพี่บอล น้องเกรซครับเชิญครับ
มันก็ว่ามันพอดีเลยนะ มันออกมาดี มันพอดี แล้วก็เราใส่ลูกเล่นในจังหวะที่เราใส่ได้ อันนี้คือถือว่าทำการบ้านเตรียมการบ้านมาดี แล้วก็ส่วนเรื่องการร้องเนี่ยอาจจะมีแกว่งนิดแกว่งหน่อย ให้อภัยได้เพราะถือเป็นเพลงเร็ว แล้วก็ร้องตลอดเลย ดีใจนะที่ไม่เต้นไม่เต้นแรงกว่าแดนเซอร์
เออ
ตอนแรกคิดว่าแดนเซอร์จะจืดแล้ว
คิดเหมือนกัน
เออนั่นแหละค่ะ ถือว่าทำได้ดีค่ะกัน
ครับ ขอบคุณมากครับน้องเกรซครับ
ค่ะ
พี่เป๊กกี้ครับเชิญครับ
โอ้ยตอนออกมาก็เลิศอยู่นะ ชอบแบบว่าตอนอ้อนพ่อยกไม่ยก
เออ
นะ ขอฟังอีกทีได้ไหมล่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋ากันจันพันดาวหิวน้ำดื่มตาสิงจังเลยจ้า
นี
โอ้ย
่ ถามว่าวันนี้กันทำได้เป็นยังไงมั่งต้องบอกเลยว่าดีกว่าตอนซ้อมเยอะเลยนะคะนะคะแสดงว่าคุณสามารถควบคุมความตื่นเต้น ตอนนี้วันนี้ต้องบอกเลยว่าตุ๊ดตื่นเต้นเยอะ ตุ๊ดตื่นเต้นมาก จริง ๆ วันนี้ไม่ว่าจะยังไงค่ะ ภูมิใจในสิ่งที่ทำเพราะว่าถือได้ทำเต็มที่แล้วเวลาหันหลังไปดูจะได้ไม่เสียดายเนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่เบกกี้นะครับดีใจด้วยนะครับน้องไก่ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ไปพักผ่อนก่อนได้เลย ไปพักผ่อนก่อนนะครับ เอาละฮะ ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเป็นโชว์ของทีมน้องเกรซและน้องพลอยนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปชมภาพกันเลยครับ
นี่นี่วันนี้จะร้องเพลงอะไรนะคะ
ฮัลโหลค่ะ ของอเดลค่ะ
Hello
อืม ฮัลโหล
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าหนูไม่เข้าใจความหมายของเพลงแล้วหนูพูดจริงใช่ไหม
มันเป็นเรื่องจริงค่ะพี่คือหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยค่ะ
Hello, it's me.
I was wondering if after all the years you'd like to meet.
ความหมายของเพลงนี้ก็คือเราโทรหาแฟนเก่าอะอะคุยกับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น คือรู้สึกผิดในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป ยังรักและคิดถึงเขาอยู่ พยายามแต่ก็ไม่ได้สิ่งตอบรับกลับมา พี่อยากให้หนูเน้น hello ใน verse A ก็เป็น hello หนึ่ง hello ใน verse B ก็เป็นอีก hello หนึ่งใช่ ไล่ตาม dynamic ของการเล่าเรื่อง ไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นเวทีแรกของเขาเลยเขาแล้วเขาก็ไม่เคยประกวดร้องเพลงที่ไหน เอาใจช่วยน้องพลอยหน่วยกู้ภัยคนนี้ด้วย เพื่อที่ว่ากระเป๋ายาของเธอจะได้เต็มกระเป๋าสักทีนะคะ
ถึงหนูจะไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษ ถึงหนูจะตัวเล็ก แต่อย่างน้อย รอดู power ในโชว์นี้ค่ะ รอติดตามนะคะ
สุดยอดครับ
Hello from the other side.